สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้จะพาไปล้มต้นไม้กันครับ ก็เดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับ นี่หน้างานของเรา เป็นต้นไม้ที่หลังบ้านครับผม พอดีว่าต้นเขาใหญ่แล้ว ปัญหาคือมันบังแสงต้นไม้เล็กของเราอะครับ พวกต้นกล้วยตามข้างล่าง ต้นมะนาวข้างล่างครับ ต้นลีบหมดเลย กลายเป็นว่า ประโยชน์เขาน้อยมากแล้วครับ ก็เลยต้องเอาออกก่อน เดี๋ยว <coughs> ต้นไม้ที่เราปลูกมันจะไม่โตครับ นี่ วิดีโอนี้จะพาดูอยู่ไกลๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ FarmerBoy ก็จ้างตาแกมาตัดให้ครับ ตัดเองไม่ไหว เราไม่มีเครื่องมือครับ พวกเลื่อยเครื่องเนี่ยครับ ไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าใช้มีดฟัน ใช้ขวานฟันก็น่าจะหลายชั่วโมงอะครับ ถ้าทั้งต้นก็ทั้งวันนะครับ เพราะว่าเอาลงแล้วมันก็ต้องซอยกิ่งเล็กไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับ คือพื้นที่ตรงนี้ FarmerBoy จะพอเอาต้นไม้ออกเสร็จเดี๋ยว FarmerBoy จะเอารถไถมาปรับแต่งพื้นที่อีกทีครับ ตรงที่ต้นไม้อยู่นะเขาภาษาอีสานเขาเรียกว่าโพนครับ นี่แหละครับ โพนก็คือเนินดินเล็กๆอะครับ แล้วก็โพนนี้ก็จะชอบอยู่ตามเนี่ยครับ ท้องไร่ท้องนา อ่ะ เดี๋ยวพาดู นั่นก็ใช่ครับ โพนนี่คือเขาก็จะมีต้นไม้อยู่ เนื่องจากว่าสมัยก่อนใช้พัก นั่งพัก เวลาทำนาทำไร่เนี่ยครับ ทำไร่ทำนานั่งพักได้ แล้วก็มีพวกกอไผ่ไว้สำหรับเนี่ยครับ ไว้สำหรับใช้ไม้ อันนั้นก็โพนเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ ที่เรียกว่าโพน ยายเฒ่าแกกำลังดายหญ้า เสียหญ้าฝรั่งอยู่ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันครับ ปัญหาหนึ่งของการล้มต้นไม้ครั้งนี้ก็คือฝั่งนู้นนะครับ ฟากโพนไปฝั่งนู้นก็คือเป็นท่อน้ำที่ FarmerBoy วางไว้รดพวกต้นไม้ครับรดกล้วยรดมะนาวครับ ก็เดี๋ยวมันจะโดนท่อ PVC แตกครับ คือโจทย์ก็คือให้ล้มมาฝั่งนี้ครับ ล้มแล้ว เอ้า ไม่ลง เหมือนกับมันค้ำไว้ด้วยครับ หลงแล้วครับ โอ้โห ต้นมะขามลงต้นเดียวดูโล่งไปเลยครับ สังเกตได้ว่าใบของสะเดาซีกที่อยู่ฝั่งต้นมะขามนี่ไม่มีเลยครับ รับแสงไม่ได้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นการคั่วครับ คั่วต้นขามก็คือ <coughs> ตัดซอยกิ่งแหละครับผม ถ้าไม่เอาออกก่อนมันจะเอาต้นไม้อื่นออกลำบากครับ ต้นมะกอกนี้ใบจนร่วงหมดแล้ว ต้นสะเดาฝั่งซีกนี้ก็ไม่มีใบเลยครับ เกลี้ยงเลย เพราะว่ามันโดนต้นมะขามบังแดดไว้หมดแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยครับ ก็ค่อยๆซอยออกทีละกิ่งครับ เอาไม้ไว้ทำประโยชน์ คราวนี้กล้วยซีกนี้ก็จะได้โตสักทีครับผม ก็เดี๋ยววิดีโอนี้คงต้องลาเพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว EP 2 ต้นที่เหลือครับผม ก็เดี๋ยวขอตัวจัดการต้นมะขามออกให้หมดก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ลากันไปครับผม สวัสดีครับ